เอา
สอดแล้ว
สอดแหละ
ว่าแล้วว่า อย่าเซ่ใช่ไหม ไปเอาหมองเก่าไม่จะไปเอาหมองใหม่ เออเป็นไรจะไรหมองใหม่อะ
พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ค่ำแล้วมื้อนี้ บ่าวต้อมเพิ่นเอา พักเวียกแล้ว
มันบ่ได้อยากพักดอกมันเฮ็ดบ่ได้ ฝนลงเม็ดเด้
ฝนตก
จอดจะได้ดอกมันจอด
สบายดีอีกครั้งเนาะติดต่อ EP นี้ก็เป็น EP ต่อในคาบเช้านี้พี่น้องเอ้ย อันนี้ก็เป็น ตอนแรกแล้วพี่น้องเอ้ยก็สืบต่ออีก บ่าวมุกเมื่อแล้วบ่ บ่าวมุกก็กลับแล้วพี่น้องเอ้ย 4 โมงที่
ไป จากเจ้ากับบางของไหนน่ะไปดูเลย จากทั้งสี่ว่าสี่3 เมตร 50 3 เมตร 50
เราไปเริ่มจากตรงนี้ได้หมด
มุมเสาเลยมุม กะว่ามุม3 เมตร 60เอาไปเลย3 เมตร 60 3 เมตร 60ลบเออเพิ่ม10เอาเป็น3 เมตร 60 3 เมตร 60ให้เบาของไหนขีด
เอานี้เลยเหรอ เอาเยี่ยมดีกว่า
แมนแมน
ตาเลยเนาะ
เรียมเลยตกไปเลย3 เมตร 60จุดไหน
แม่ว่า 3 เมตร 60เนาะ
แมน
ได้ปะ
พอเท่านั้นละมาเอาเล็กเส้นนี่มา อ้าว นี่ผลมาอีกแล้วเอามีดจิกมา มีดจิกไปมีดจิก
เอามิด
เอาเล็กอะไร พอต้องเอาดีแค่ ก่อนไป โอ้ ตลับเมตรมา ตลับเมตรไม่ไฟเนี่ย 2 6ไม่ใช่นะ625 อ๋อ 625
รวมเข้ามาบ่
625
เนี่ยบ่ได้ตำได้ที่ให้
ฮะ
มันบ่ได้ตำได้
เอาจำแน่
จำหมดแล้ว
โอ้ เดี๋ยวแทกเลยชื่อ
โอ้ย โอ้
เกือบ
630
เออเกือบเนาะ
30
เกือบเนาะเกือบเนาะ
โอเค
เออ
นี่เป็นขีดเลย
เออ
ไม่แทกหูเลย เออเดี๋ยว เอาเหล็ก เอานี่ให้คอยก่อน เอานี่ให้คอยแล้วก็เจ้ากระแทกเพิ่ม
ตามได้เหรอ
มันจะได้เท่าไหร่
ไปเอา
ว่าหู้มันติดเจาะหู้อ่ะนี่เจาะตาน่ะ หรือว่าถ้าต่อเหล็กก่อนเราจะมาเจาะ
เจาะเลย เจาะให้ครับได้
ก็เล็กแล้วก็ใส่ตัวนั้นเลยนะ
ต่อแล้วก็ มันจับไปนี่มันบ่ว่าเท่าไหร่
อ่า
ข้างกัน
โต้นี้คือผมชอบให้มาแล้วเลยจ้ะ
กับติดต่ออยู่ก็ยังว่าคอยตีเฮ็ดแบ่งงานกันเฮ็ดเจ้ากระเจาะขา เขาจะว่าเจ้าเจาะขาคอยอันนั้นขาเนาะให้บ่เตรียมต่อ เข้าใจว่านี่เขามีสามคนแล้ว
โอ้
ให้บ่เตรียม
อยาก ทอดที่ได้ เวลาเอาโต้นี้มาใส่หาเราแท้นั้นดู คือตัวนี้เรามันชอบแท้ตัวนี้อยู่แล้ว
เดี๋ยวจะเข้าก็ให้เราต่อ
เป็นเส้นไหน
เดี๋ยวให้บ่เตรียมมาต่อก่อน
30 เซนตัดเลย
30เห็นบ่ ตัดก็ทำไม
แล้วตัดออกอ่ะ
เราจะตัดต่อเลย เพราะอันนั้น6 เมตรเลยจ้ะ แล้วยังได้จอดถึงอันนี้ใช่อีกเลย จะไปหมายหู
ให้เจาะเล็กเลย ตัดต่อเลยแล้วเจาะเล็กมันไม่ใช่เลย
ต่อเลยต่อเตียง ต่อก่อนนี่ต่อนี่ก่อน
ฮะ
เดี๋ยวจะเข้า ต่อก่อน
โอ้ย แล้วจะแจ้งไปตัดเหรอ เอาตัด
30 30
ได้ ไปเหียนจอด สอด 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 บอกแล้วว่าสอด เหียน
ว่า
เหียนผู้เขาเลย
ที่ฝาไม่เล็ก ที่เลย ตอนแรกเนี่ยผม
หลายเติบ
โอ้ยบอก
นี่มากเลย
บอกกันผมตกนี่จอดได้จอดอยู่
เก่งงานฝนตก เอาไปซ้ำเฮ็ดทุกงาน ยังบ่ซุ่มมืออยู่ เอาใส่ เปิดตู้บ่ บ่จี้ให้พ่อแม่ จี้ให้ลูกก่อนพ่อเอ้ยแม่เอ้ยใส่
โอ้ ไป
จนเมื่อยมือเนาะ
ว่า นี่ว่าเฮ็ดเวียกเนี่ย
แต่
สอง
เปิดเลยบ่
จับ
เตะบุกมือเลย แต่เอาที่ป๊อก
โอ
ติดป๊อก้ติด
มันสิ้นแล้ว
ป๊อกแล้วติดเลยโอ้
ลืมมือเลยจ้ะ
ฮะ ป๊อกแล้วติดเลยป๊อกแล้วติดเลยไป ซื้อให้แน่
โอ้เอาที่
ซื้อให้สนะ มักแหงคีบเลยเออแล้วซื้อเอาเด้อ บอกพ่อซื้อไปเลย ได้เงินจะเอามาให้ก็ได้บ่เป็นหยัง
นี่ก็เอาไปที่ป้าที่เป็นว่า
สาม อันนี้ก็ 3-4 แสนแล้วผมซื้อไปเลย ซื้อมาที่สองเดือน แล้ว
มันหลายแนวลิ้น ลูกเบ้บ่ป้าเลยครับลูกอยู่นี่
เอาวางนี่ของ
เอาวางเหี่ยวมีเหี่ยว
ก็จะสู้อยู่
บ่มีสักอันหมด
สู้อยู่
หาดูคนยากเลยบ่มีขีด
บ่ต้องเอามังสู้นี่ดอกโอ้ยเพื่อนเต็ม ร้อยนึง เอาไปให้ฮะเสีย ผมว่า เขาจะเอา
ก็จักกูไปเอา ใจกับป้าอีโน่
ลูกค่อยเลยเตะซะ ค่อยเลยพูดอะไรเก็บ
เมื่อเขากินเหล้าขาว
เอา
ลูกเจ้าเว้ย บาดมาจะให้มา เอาข่าวเดี๋ยวมาเพิ่ง เย็นมาจำ อือ มาพี่นะ มาเตะได้ไหมอ่ะ
ต่อได้ไหมต่อ
เออคือว่าเราพูดเนาะ
เฮ้ยอยู่ในกล่อง อะไรวะ เก็บงานของเพิ่งอ่ะ ใจเย็นๆยกน้อยเนี่ยเย็นเย็นหลาย เห็นบ่เอาขึ้นแน่เอาขึ้นแน่
บีบนอกไปไง
มันละลายแล้วก็เอาขึ้นอย่าแซงนะ แต่มันละลายแล้วเอาขึ้นเลย เอามา มันละลายเอาขึ้นเลย ละลายเอาขึ้นละลายเอาขึ้นเนี่ยอย่าแซง ได้ครับ
เออมันช่วย
ยกขึ้นเอ้ยยกขึ้นยกขึ้น ยกขึ้นยกขึ้นพ่อหากันพ่อ
ให้มันเศร้านะครับ
เดี๋ยว อย่าเฝ้า อย่าเฝ้าใจเย็นๆมันสิทะลุแล้วใจเย็นๆได้แล้วกลับไปหมองเก่าหมองนี้ขึ้นนี่กลับไปหมองนี้ขึ้นเดี๋ยวเป่าเลยมาแม่ไล่หมองเก่าไล่หมองเก่าไล่หมองเก่ามาเรื่อยๆไหม ไม่มอง พอเอาขึ้น เอาขึ้นพออย่าเฝ้าพอกันมันสิทะลุ
ทะลุเรียบร้อย
นั่นเห็นบ่ข่อยเก้าแล้วข่อยทู่เลยข่อยเห็นปุ๊บปุ๊บข่อยว่าสิทะลุแท้
กระทู้
เปิด ตัวยาว
นอนบ่ได้
นี่ไล่ไหมนี่
เจ็บตา
ไล่ไหมไล่ไหมนี่
มันบ่แม่นของง่ายเห็นบ่
แม่นอาจารย์เนาะ
อาจารย์ก็สอนเฮาหากะฝึก
ฝึกงาน
หากะฝึกงาน
ฝึกงานมือแรก
เจ้าเบื้องน้ำไหม เบื้องน้ำไรคือเทียนเจ้าเห็นเทียนย่อยบ่ เทียนย่อยซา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 อย่าเป้าใจเย็นเป้าอย่าเป้าไป
แต่ว่า ก่อนเราขึ้นรถจอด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 ไปเลย
นี่มันจะมีน้ำไหลออกคือเทียนนี่เบิ้งดีๆจะเอามาเบิ้งไกลๆนี่ นี่จะเก็บหูทะลุอีก มันจะเป็นคือเทียนย่อย ไปซาซา ใจเย็นๆ มันสิมีน้ำไหลออกมา พยายามเลี่ยงน้ำมันไว้ เบิ่งน้ำ เจ้าเบิ่งน้ำเห็นบ่ เห็นบ่ เลี่ยงน้ำ ก็เห็นเทียนหน่อยเนาะ อย่ามาเอาหม่องใหม่ ถ้าเอาหม่องใหม่ทะลุเลย เจ้าต้องย่ำใส่หม่องเก่า พอย่ำหม่องเก่าแล้วหม่องเก่าน้ำมันจะไหลออกมาเอง
มันจะไหลต่อไปต่อไปเนาะ
มันจะไหลลดไหลลงมาเอง จะไปจำหม่องใหม่นะก็ทะลุเลย
เอา
สอดแล้ว
สอดแล้ว
ว่าแล้วว่าอย่าเตะใช่ไหม ไปเอาหม่องเก่า ไม่จะไปเอาหม่องใหม่ เออ เป็นไร อย่าไล่หม่องใหม่นะ ไล่หม่องเก่ากัน ไล่หม่องเก่าแล้วก็ลามไปเรื่อยๆ ไล่หม่องเก่าแล้วลามไปเรื่อยๆ อย่าฟ้าวไล่ไปหม่องใหม่ แต่มันทะลุหลายแล้วมันเป็นคานเนี่ยน่ะ ไล่หม่องเก่าเด้อ แล้วก็ลามไปเรื่อยๆ ลามไล่ออกมา
เริ่มเป็นรูปเป็นร่างละ มันติดอยู่บ่ ใส่เพียงเลยวะ บ่ได้ใส่กายเขาบ่ จะน่าจะเฮ็ดกัดซากลงนั้นอีกบ่
แล้วก็บ่ยากดอก กันสากกับแปะมันก็แล้วเอง
แปะลงมันก็ต้องแล้วเข้าในสิ เออ ได้เนาะ
เจ้าแปะจากข้างนอก แล้วไปจากข้างในนะ
เออ ได้แล้ว
โอ้ เรียบร้อยจ้า โอ้ เก่งหลาย
เคาะมึงดู
โอ้ เรียบร้อย เรียบร้อย เชื่อไอ้โลด
อย่าออกมาได้ มันขี้อันนี้ตกใส่ได้
เชื่อข้อยโลด เชื่อข้อยโลด โอ้ย บ่แม่นยอดเทียมยอดเทิมหยังดอก
โอ้ ฝีมือ ฝีมือจอดไหม
แต่ดอก ได้ เชื่อโลด
เนาะ
ก่อนนะ ก่อนก็คือนะ
ตัวนี้มันบอก
ขาบ่ได้แปรงเวลาเฮ็ดงานตัวนี้ เพราะว่าเฮาใส่แปรงทำความสะอาดแล้วมันสิได้ เดี๋ยวเอาใหม่ไอ้อันเล็กหน่อยไปตีลงมา
คิตตี้นี่ พี่น้องเอ้ย มื้อนี้ค่ำแล้วมื้อนี้ บ่าวต้อมเพิ่นเอาพักเวียกแล้ว
มันบ่ได้อยากพักดอก มันเฮ็ดบ่ได้ ฝนลงเม็ดเด้
ฝนตก
จอดจังได๋ดอก มันจอดน้ำ <laughs> มันสิดูดคนเด้
ใกล้ละ เป็นฮูเป็นฮ่างละ พี่น้องเอ้ย ก็สำหรับมื้อนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ย พบกันใหม่ใน EP หน้า มื้ออื่นเฮามาต่อพี่น้องเอ้ย น้ำเที่ยงมาแล้วเนาะ
น้ำเที่ยง น้ำเที่ยง